แบงค์สวยๆ แบงค์รุ่นเก่า นี่ค่ะ รูปภาพสวยงามมากค่ะ รูปภาพที่ประทับใจ ดูความสวยของแบงค์20นะคะ เนี่ย ดูความสวยค่ะ นี่ค่ะ ตามประสาคน ชอบเก็บชอบสะสมค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ภาพสวยภาพประทับใจค่ะ